ธรรมสำนึกดีพี่น้องเกียรติสารทุกท่านค่ะ กราบคารวะ อ่าดร อาจารย์หมอดรใจเพชรกล้าจนค่ะ ตื่นเต้น กราบคารวะคุณทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องเกียรติสารทุกท่านนะคะ ก็คือ อ่าขออนุญาตส่งการบ้านก็คือการบ้านก็คือไปได้ได้ไปเข้าค่ายที่ดอนตาลค่ะ อ่าตอนที่จะไปเข้าค่ายเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันติดโควิดก็ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดค่ายนานแล้ว แต่พอจะเริ่มเปิด
ขอขอ ขออนุญาตค่ะอนงลักษณ์
ค่ะเริ่มเปิด ค่ะ ตื่นเต้น
แนะนำชื่อแล้วก็อายุอะไรด้วยนะคะ
โอ้ลืมลืม ตื่นเต้นมากเดี๋ยวเอาใหม่ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ่า ก็กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ กราบคารวะคุณทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องเกียรติสารทุกท่านค่ะ ชื่อ นงลักษณ์ใจมนค่ะ อายุห้าสิบสองปี อยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้ขออนุญาตส่งการบ้านนะคะ ก็คือ อ่าตื่นเต้นตรงที่ว่าจะได้อ่าแชร์แชร์สภาวะในการไปเข้าค่ายที่ดอนตาลค่ะ เพราะว่า ตอนจะไปเนี่ยก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันมันคือค่ายไม่ได้เปิดนานแล้วเนาะ แล้วมันก็คิดไว้เยอะ คิดไว้ล่วงหน้าเยอะว่าการเดินทางโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้ไปจริงๆเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายมาก ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยขึ้นรถหลายต่อ ขึ้นรถ วันเดียวห้าคันค่ะห้าต่อถึงดอนตาลค่ะ แต่ว่าเป็นอะไรที่สนุกมาก เพราะว่าส่วนมากก็จะใช้รถส่วนตัวค่ะ แต่พอได้ขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ลำบากค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องสนุกสำหรับสำหรับคุณน้อยนะคะ คือได้ไปเข้าค่ายก็คือมันได้อ่า ได้สัมผัสใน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 เพื่อนเพื่อนที่ไปร่วมค่าย แล้วมันมันรู้สึกอบอุ่นค่ะ แล้วก็ได้ไปชวนเพื่อนๆที่ที่อยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้อำเภอนู้นอำเภอนี้มาเป็นนักเรียนวิชชารามได้หลายคนค่ะ ก็แต่ก็ชวนแต่ละคนว่าวันนี้ส่งการบ้านนะ อย่างนี้ก็ได้ชวนเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเจอกันที่ซูมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีนักเรียนใหม่ ที่ที่จะมาจะมาส่งการบ้านวันนี้ก็มีนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะ เดี๋ยวต้องแต่งตั้งเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนน้องใหม่เนาะเป็นรุ่นพี่ ที่เชิญชวนน้องใหม่เข้ามาร่วมเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
การไปไปในค่ายก็ทำให้ได้เจอเจอตัวกัน แล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
โอกาสของการได้ทำกิจกรรมการงานร่วมกันนะคะ ได้พูดคุยกันด้วย
ค่ะ
และ ค่ายออน onsite หรือว่าค่ายในพื้นที่เนี่ย ยังไงเราก็เจอกันแค่เพียงช่วงที่ไปเข้าค่ายใช่ไหมคะ แต่ความต่อเนื่องมาได้ถ้าเรามาเรียนรู้
ใช่
onsite ออนไลน์อ่ะออนไลน์มาเรียนรู้ออนไลน์เนี่ย จะได้พบกันต่อเนื่องเลย สามารถพบกันทุกวันยังได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีกิจกรรมทุกวัน ดังนั้นนี่เป็นการออกแบบว่า ว่าจะเลือกหาเลือกเรื่องบำเพ็ญอะไรเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะ
ใช่
ทีมอนงลักษณ์ก็เลยเลือกบำเพ็ญที่จะเชิญชวนเพื่อนๆมาเข้าค่ายออนไลน์ แล้วทีนี้น่ะ
ค่ะ
เพื่อนเข้าค่ายออนไลน์เนี่ย เข้าออนไลน์ได้ง่ายไหมคะ แต่ละท่าน มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะ
อ่ามี มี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 คนหนึ่งที่อยู่นครพนม นี่นี่จวบบอกว่า ให้ให้ส่งการบ้านวันนี้นะทีนี้ก็ ก็ให้เพิ่นกดเข้าไปในในการบ้านพอเพิ่นกดเข้าไปแล้วเพิ่นบอกว่า อ่าเพิ่นชื่อเพิ่นชื่อ อุอุไรอุดรหรืออะไรเนาะเพิ่นชื่อนี่ค่ะเพิ่นอยู่นครพนมค่ะ เพิ่นชื่ออุ อุอุอุอะไรเนาะชื่ออูอูเนี่ยอุดรหรืออุไรหรืออะไรเนาะจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้นี่เองเมื่อกี้ว่าคนบอกว่ากดแล้วไม่ได้ยินเห็นแต่ภาพเห็นแต่ภาพไม่ได้ยินเพิ่นก็บอกอย่างนี้ค่ะเพิ่นอยู่นครพนมค่ะชวนเป็นนักเรียนวิชารามเหมือนกันเพิ่นเข้าอยู่แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงพวกเราพูดเพิ่นว่า
อืม
ชื่อ
อ๋อเห็นในจออยู่นะ มีเขียนว่าเหมือนเขียนว่านักศึกษาวิชารามนี่แหละ
จ้านั่นแหละ
แล้วก็กดน่าจะไม่ได้จอย ไม่ได้กดตรงที่เป็น อ่า
ค่ะก็ก็บอกก็บอกคนเดียวว่าให้กดตรงที่เป็นเหมือนเหมือนรูปหูฟังที่เป็นโค้งๆน่ะกดลงไปตรงนั้นแหละแล้วเราจะได้ยินเสียงเอ่อเอ่อเอ่อ
เรื่องเสียง
เอ่อคุณรู้ทุกท่านที่เป็นผู้ที่เป็นดำเนินรายการอยู่จะได้ยินแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาในซูมเนี้ยก็จะได้เห็นอันนี้คนเข้าไปอยู่แต่กดยังไงก็กดไม่ได้ยินเห็นแต่ภาพเห็นแต่ปากคนพูดแต่ไม่ได้ยินเสียงคนบอกผู้น้อยอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
งั้นก็ลองโทรคุยดูใหม่นะคะ เพราะว่าเห็นอยู่เห็นมีอยู่เอ่อ
ค่ะแล้ว ค่ะ
ชื่อหนึ่งที่เป็นนักนักศึกษานักเรียนวิชารามนี่แหละ
ที่ ค่ะค่ะ
นักศึกษาวิชารามนี่ค่ะ
ค่ะ นักเรียนวินักเรียนชวนนักเรียนชวนให้เป็นนักเรียนนี่ประมาณสี่ห้าคนอยู่ค่ะแต่วันนี้ก็มีปานีตวันนี้ก็ชวนให้ว่าปานีตดอกไม้นี่ ชวนให้คนอยู่ว่าให้วันนี้มาส่งกันบ้านนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปรอที่ซูมนะอะไรเงี้ยค่ะก็คุยกับเพื่อนอยู่เมื่อกี้นี่เอง <laughs> ไม่รู้คนยกมือหรือเปล่าไม่รู้ว่าคนรู้ตรงที่ยกมือหรือเปล่า
เพื่อนเข้ามาแล้วค่ะ เพื่อนเข้ามาแล้วแต่เพื่อนยังไม่ได้ยกมือแต่เห็นหน้าเพื่อนแล้วค่ะ
แต่ แสดงว่ายังไม่รู้จุดที่ยกมือค่ะเพื่อนบอกว่าจะยกมืออยู่ยกตรงไหนยกเอาเองได้ไหมยกมือแบบยกมืออย่างนี้
อ๋อ
เพื่อนยกมือแล้วค่ะ
ไหม
ตอนนี้เพื่อนยกมือแล้ว
โอ้คนยกได้แล้วบอกค่ะโอ้ค่ะสาธุค่ะ
ไม่ยกมือจริงๆค่ะ
สาธุค่ะ
ทีนี้ ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะในโทรศัพท์นะคะ มันจะเป็นจุดสามจุดนะคะ
ค่ะ
คุณอาปณีตคะ แล้วทีนี้ตรงจุดสามจุดนะคะ กดไปมันจะมีรูปเหมือนกับเป็นหน้ายิ้ม แล้วมีเครื่องหมายบวกนะคะ กดไปตรงนั้นมันจะมีรูปมือให้เรายกขึ้นนะคะ ให้เรากดตรงนั้นแล้วมันจะยกมือขึ้นนะคะ
ค่ะ เห็นเพิดไหมเนาะเดี๋ยวพี่น้อยเห็นเพิด
อ่า ยกเอ่อ
ค่ะ
แต่อีกมือหนึ่งค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะลงเร็ว อ่า มันจะมีคำว่า raise hand นะคะ ที่เป็นมือที่อยู่เดี่ยวๆ เป็นเหมือน
ค่ะ
มีรูปยกแบบตั้งไงนะคะยกมือแบบตั้งนี้ค่ะ
เออแบบตั้ง
เออ นั่นแหละ เห็นไหมคุณปานิชเห็นบอย่ายสามจุด <laughs> ย่ายเลียงหา สายตาเพ่งเล็ง <laughs> เออ อีหยังนั่น
คุณยกโป้งให้ค่ะ
คุณยกโป้ได้นั่น <laughs> เนาะ
อ่ามันเป็นอย่างค่ะนี่
เห็นเห็นบ่เห็นรูปเห็นรูปแบบนี้บ่คะรูปที่มือตั้งบ่
เห็นแบบมือตั้งมือบ่ตั้ง
มันจะบ่อยู่ในแถวนั่นนะมันจะอยู่ทั้ง
มันอยู่ข้างล่าง
ล่างมาอีกนิดนึงมีภาษาอังกฤษกำกับพร้อมอ่ะ
อยู่สายเทิงอยู่สายเทิงอยู่อันเทิงเทิง
อ้าวนี่ตอนนี้ฝึกนะคะตอนนี้ฝึก
<laughs>
เห็นบ่คะตกลงเห็นบ่คะ
เออ เห็นแล้วตัวนั้นแม่นอยู่
นั่นแหละโอ้ เก่ง
แม่นแม่นแล้ว
อ่านะสำเร็จแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วค่ะแม่นแล้วถูกต้องถูกต้องเออ
อ๋อค่ะค่ะอ่าอ่าเป็นค่ะอนุโมทนานงรักค่ะได้บำเพ็ญนะคะไปค่ายแล้วก็ได้ประโยชน์อื่นๆหลายอย่างด้วยแต่ก็เลือกเรื่องที่จะบำเพ็ญว่าเชิญชวนพี่น้องเข้ามาเรียนรู้กับพวกเราอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็นั่นแหละเป็นประโยชน์ประโยชน์สูงสุดเลยนะคะกับการที่เรามาเรียนรู้การดูแลสุขภาพตามหลักการแพทย์วิถีธรรมเนี่ยระยะเวลาห้าวันยังไม่พอนะคะที่ว่ายังไม่พอเพราะอะไรเพราะว่าในการปฏิบัติไปสู่ความพ้นทุกข์น่ะเราต้องอยู่ในหมู่มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีซึ่งเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์นะคะแต่ทีนี้น่ะการจะอยู่ในหมู่มิตรดีตอนนี้น่ะเรามีองค์ประกอบที่ดีมากแล้วก็คือมีออนไลน์นี่แหละที่ทำให้เราอยู่ในหมู่มิตรดีได้ได้ตลอดทุกวันเลยนะคะทุกวันเลยที่จริงอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะสำหรับออนไลน์ที่เรามีแต่ว่าก็อยู่ที่เวลาที่พี่น้องจัดสรรเข้ามาเข้ามาเรียนรู้แล้วยังมีงานเรื่องของการส่งการบ้านเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้นำเสนอสภาวะที่เกิดขึ้น จะเป็นสภาวะปัจจุบันนั้นหรือว่าผลที่เกิดขึ้นจากการที่เรานำ วิชาความรู้ที่เราได้เรียนมานั้นไปปฏิบัติ ทั้งต่อกายและก็ต่อใจนะคะรวมทั้งวิถีชีวิตของเราการพึ่งตนต่างๆแล้วก็เอามานำเสนอบอกเล่าให้เพื่อนฟังได้เราจะมาอยู่ในครอบครัวใหญ่ขึ้น อ่าใหญ่ขึ้นนี่หมายถึงว่าครอบครัวเรากว้างไปทั่วโลกเลยนะคะไม่ได้อยู่เฉพาะ จังหวัดนครพนมละอยู่ไปถึงต่างประเทศเลยในเวลาเดียวกันที่เข้ามาในห้อง ห้องเรียนของเราเนี่ยพี่น้องของเรานี่อยู่ทั่วโลกนะคะได้มาอยู่ในห้องร่วมกัน ค่ะอนุโมทนาอนงรักค่ะ เดี๋ยวถึงคิวจะ ก็จะอาปานีจะได้